สวัสดีค่ะนิสิต หลังจากเรียนเรื่องจรรยาบรรณนักวิทยาศาสตร์แล้ว นิสิตจะได้เห็นว่าหนึ่งในข้อปฏิบัติที่สำคัญของนักวิจัย ก็คือการยืนยันผลการทดลองของตัวเองให้ถูกต้อง ดังนั้นวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง replication หรือการทำการทดลองซ้ำ และ reproducibility ซึ่งหมายถึงผลการทดลองที่สามารถทำซ้ำๆอย่างอิสระ แล้วก็ได้ผลดังเดิมค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอพูดถึงการทำการทดลองซ้ำ โดยนำข้อมูลมาจากวารสาร Nature Method ที่ตีพิมพ์ในหัวข้อ Replication ในปี 2014 ค่ะ โดยในบทความนี้สรุปความสำคัญของการทำการทดลองซ้ำๆ ว่าทำให้ผลการทดลองถูกต้องมากยิ่งขึ้น และก็น่าเชื่อถือขึ้นค่ะ ซึ่งสามารถนำผลการทดลองนี้ไปวิเคราะห์ตามหลักสถิติได้ ซึ่งบทความนี้ได้ทำการสรุปว่าการทำการทดลองซ้ำๆ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่นะคะ คือ biological replication คือการทำการทดลองซ้ำทั้งหมด โดยมีตัวอย่างที่ไม่ใช่ตัวอย่างเดียวกันกับการทดลองครั้งแรก จึงมีการเรียกการทดลองซ้ำนี้อีกว่าเป็น independent experiment หรือการทดลองที่เป็นอิสระนั่นเอง การทดลองซ้ำแบบ biological replication นี้ เป็นการบ่งบอกว่าการทดลองที่ทำเนี่ยสามารถให้ผลที่คล้ายคลึงจากเดิมหรือไม่ หรือเรียกว่ามี reproducibility หรือเปล่านั่นเองค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการทดลองซ้ำเชิงเทคนิค หรือเรียกว่า technical replication ซึ่งการทดลองนี้เป็นการทดลองซ้ำที่มีตัวอย่างชุดเดิม ต้องมีในการทดลองเพื่อแสดงว่าการทดลองที่เราทำเนี่ยไม่มีปัญหาเชิงเทคนิค หรือไม่มีความผิดพลาดมาจากผู้ทำการทดลองค่ะ โดยในบทความนี้นะคะ ยกระดับตัวอย่างของการทดลองให้ดูดังตาราง เช่น การใช้ตัวอย่างสัตว์ที่ต่างกันในการทำการทดลองซ้ำแต่ละครั้ง ก็นับว่าเป็น biological replication หรือย่อว่าตัว B ค่ะ ในขณะที่ทำการทดลองซ้ำของตัวอย่างเดิมด้วยเทคนิคที่ต่างกัน อย่างเช่น การหา sequencing หรือว่าวิเคราะห์ลำดับ DNA เดิมซ้ำๆ ก็เป็นการทำการทดลองซ้ำเชิงเทคนิคนั่นเองค่ะ ส่วนการทดลองซ้ำประเภท variable replication นี้นะคะ มีให้เห็นน้อยนะคะ ซึ่งเกิดมาจากยกตัวอย่างเช่น การอ่าน ค่าทรานสคริปต์ของแต่ละโมเลกุลนะคะ ที่แตกต่างกันในแต่ละโมเลกุล เนื่องจากมันมีความต่างนี่แหละค่ะ เราเลยถึงเรียกว่าเป็น variable replication ซึ่งการทำการทดลองซ้ำนี้จะมีน้อยค่ะ อาจารย์ถึงอธิบายไปตั้งแต่เริ่มต้นว่า biological replication กับ technical replication เป็น2กลุ่มใหญ่ของการทำการทดลองซ้ำค่ะ ซึ่งในบทความนี้นะคะยังให้ข้อแนะนำที่ นักวิจัยทุกคนต้องพึงตระหนักไว้ด้วย รวมถึงนิสิตเองนะคะที่จะเริ่มทำการทดลอง ก็ควรที่จะทราบนะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ การทำการทดลองที่ดีจะต้องเริ่มจากการออกแบบการทดลองที่ดี โดยพิจารณาถึงการทำการทดลองซ้ำค่ะ ทั้งนี้ต้องเริ่มต้นจากการตีโจทย์ให้แตกเลยว่าการทดลองของเรามีจุดประสงค์ที่จะหาคำตอบอะไร จากนั้นมาพิจารณาว่าในการทดลองแต่ละขั้นเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดความผันแปรในผลการทดลองซ้ำนั้นๆ ซึ่งภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า variability นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สภาวะการทดลอง อุณหภูมิ ค่า pH หรือความเข้มข้นของสาร ซึ่งเราเนี่ยหากทราบแล้วเราจะได้ควบคุมแล้วก็ระมัดระวังในการทำการทดลองซ้ำแต่ละครั้งเนี่ยให้ ค่าผันแปรเหล่านี้มีค่าเหมือนเดิม นะคะ ตลอด จนที่เราต้องระบุในวิธีการทดลองให้ครบถ้วน เวลาเราเขียนลงไปในโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยค่ะ ว่าการทดลองซ้ำเนี่ยมีค่าผันแปรอะไรบ้างนะคะ ที่มันต่างไปจากเดิม โดยปกติแล้วเราจะพยายามควบคุมค่า variability ทั้งหลายเนี่ยให้เหมือนเดิมในการทำทุกการทดลองซ้ำค่ะ ท้ายสุดนะคะ นิสิตก็ต้องทบทวนดู หรือนักวิจัยก็ต้องมาทบทวนดูว่าการทำการทดลองซ้ำของเรามีความหมายเป็น independent experiment หรือเปล่า ถ้าเป็นมันถึงสามารถนำไปวิเคราะห์ในเชิงสถิติได้ แต่ถ้าเป็น pseudo replication หมายถึงการทำการทดลองซ้ำโดยไม่มีความหมาย ก็จะไม่สามารถนำไปวิเคราะห์ได้ค่ะ
ค่ะเพื่อให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหานะคะอาจารย์ขอยก case study ที่1นะคะ ก็ ยก paper ของตัวเองในกลุ่มวิจัยเลยละกันค่ะ ซึ่งเป็น paper ที่ตีพิมพ์ล่าสุดในปีนี้เองนะคะ โดยรูปที่พวกเราเห็นก็คือเป็นรูปทีมวิจัยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะก็คือพี่จีนนะคะ ชื่อดามิตาเทวาภัทรคุณนะคะ ก็ถัดมานะคะก็เป็นอาจารย์ที่เป็น อาจารย์ที่ร่วมทำงานวิจัยของอาจารย์นะคะ อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็งานนี้ก็เป็นงานวิจัยหลักในห้องแลบของอาจารย์ โดยที่มีอาจารย์จิรโรจน์นะคะ เป็นผู้ร่วมวิจัยหลักด้วยค่ะ ที่ยกตัวอย่างนี้นะคะ ก็เราจะได้เห็นถึง ความหมายของคำว่า replication แล้วก็ reproducibility นะคะ โดยการทดลองนี้นะคะ เป็นหนึ่งในการทดลองใน paper นี้นะคะ ซึ่งอาจารย์แล้วก็ทีมวิจัยเนี่ยอยากทราบว่าตัวซิงค์ออกไซด์นะคะที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาได้ ซึ่งมีลักษณะพิเศษเพราะว่าเป็นการสังเคราะห์แบบเคมีสีเขียว เราก็เลยเรียกตัวซิงค์ออกไซด์นี้ว่าเป็น ซิงค์ออกไซด์สีเขียวนั่นเองค่ะ คือเราอยากทราบว่าตัวซิงค์ออกไซด์ที่สังเคราะห์เนี่ยมันสามารถที่จะฆ่าตัวเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มต้นหรือเปล่า ซึ่งเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มต้นที่เราใช้มีชื่อเรียกว่า HaCaT นะคะ เรามาดูรูปใน บทความวิจัย กันเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากราฟนี้แบ่งออกมาเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่ม control ก็หมายถึงว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีสารที่เราใส่ลงไปเพื่อที่จะ ดูการตายของเซลล์มะเร็งนะคะ หรือง่ายๆก็คือไม่มีตัวซิงค์ออกไซด์ ที่ control เนี้ยมีความเข้มข้นเท่ากับ 0 ไมโครกรัม per มิลลิลิตรนะคะ ในขณะที่กลุ่มทรีทเมนต์ก็คือกลุ่มที่มีสารตัวอย่างที่เรา treat นั่นเองค่ะนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าค่า percent viability ก็คือค่าการอยู่รอดของเซลล์มะเร็ง ในกลุ่ม control เนี่ยนะคะ ก็ไม่มีผลอะไรก็คือมีความอยู่รอด 100% แต่เมื่อใส่ลงไปแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เป็นซิงค์ออกไซด์นะคะ มีความสามารถในการฆ่าเซลล์มะเร็งได้นะคะ แต่ที่อาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยดูความหมายของการทดลองนิดนึงนะคะ ซึ่งมาอ่านในใต้กราฟเนาะ จะเห็นได้ว่ากราฟนี้นะคะ เป็นกราฟที่แสดงค่าเฉลี่ยนะคะของการทดลอง โดยตัว กราฟที่เป็นแท่งกราฟเนี่ยนะคะ มาจากค่าเฉลี่ย ในขณะที่ error bar เนี่ยมาจากค่า standard deviation แล้วทำไมถึงหาค่าเฉลี่ยและค่า standard deviation ได้มาเข้าประเด็นเพราะว่าการทดลองตรงนี้มีการทำซ้ำแบบ quad duplicate นิสิตเข้าใจคำว่า quad duplicate ไหมคะ quad แปลว่า 4 แปลว่าการทดลองนี้มีการทำซ้ำทั้งหมด 4 ซ้ำนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ การทดลองนี้ยังทำเป็น three independent experiment หมายความว่าเมื่อทำซ้ำครั้งที่ 1 แล้ว โดยมีทั้งหมด 4 ซ้ำของตัวอย่างเนี่ยนะคะ ได้ผลออกมาละ เราก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เราต้องทำการทดลองซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเป็นอิสระนะคะ เพื่อดูว่าผลที่ได้รอบแรกเนี่ยยังสังเกตเห็นในรอบที่ 2 ที่เราทำการทดลองหรือเปล่า แบบนี้ถึงจะเรียกว่า independent experiment ซึ่งการทดลองนี้ทำทั้งหมด 3 ครั้ง คือชุดการทดลองซ้ำที่เป็นอิสระ 3 ซ้ำนั่นเองค่ะ นะคะ เราถึงจะเอาค่าเฉลี่ยมาแปลผลแล้วก็แสดงเป็นกราฟนี้ ส่วนดาวที่เราเห็นแล้วก็ตัว hash ที่เราเห็นเป็นสัญลักษณ์บนแท่งกราฟ พอเดาออกไหมคะว่ามาจากอะไร ก็คือมาจากการวิเคราะห์เชิงสถิตินั่นเองนะคะ ซึ่งพวกเราตอนนี้ทำวิชาสัมมนานะคะ ก็อาจจะเห็น สัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็เกิดความคุ้นชินนะคะ เข้าใจความหมายมากขึ้น ในกรณีศึกษาของเราในบทนี้นะคะ อาจารย์ขอให้รายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อแสดงความ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าการทดลองนี้มี variability นะคะ ก็คือความผันแปรอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มตัวอย่างนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น C. formosusum C. formosusum คืออะไร ก็คือสารสมุนไพรที่เรานำมาใช้ในการสังเคราะห์ตัวซิงค์ออกไซด์นะคะ ถ้าในคนไทยก็รู้จักในนามของใบติ้วนะคะ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรหรือว่าพืชผักที่ชาวอีสานเขาจิ้มกินกับน้ำพริกเนี่ยนะคะ อีก sample อีกชุดหนึ่งก็คือตัว zinc oxide sample นะคะ ซึ่งมีรหัสใส่ไว้ดังที่ปรากฏเอาไว้นะคะ ถัดมาความผันแปรอีกชุดหนึ่งก็คือความเข้มข้นของตัวอย่างนะคะ ก็คือมี 2 ชุดตามที่อาจารย์อธิบายไปในสไลด์ที่แล้วก็คือที่ 0 ไมโครกรัม per milliliter กับที่ 150 ไมโครกรัม per milliliter นั่นเองค่ะ นะคะเรามาดูในการแสดงวิธีการทดลองนะคะเพื่อให้เห็น และเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า replication ในการทดลองนี้เป็น quadruplicate ก็คือ 4 ซ้ำใช่ไหมคะทำอย่างไรก็คือเริ่มต้นจากการที่เรามี HaCaT นะคะ ก็คือเซลล์มะเร็ง ผิวหนังในระยะเริ่มต้นเลี้ยงไว้ใน flask นะคะ ตามหลักการของ Animal Tissue Culture นะคะ หลังจากนั้นแล้ว ตอนที่เราต้องการที่จะมาทำการทดลองหรือทำ assay เนี่ย เราก็จะต้องนับจำนวนของเซลล์มะเร็งนะคะ แล้วเมื่อเราต้องการออกแบบให้เป็นสีซ้ำ เราก็จะต้องเติมจำนวนของเซลล์มะเร็งที่เรานับให้เท่ากันลงไปในกี่หลุมคะ 4 หลุม ซึ่ง 4 หลุมนี้จะ treat กับตัวอย่างกลุ่มเดียวยกตัวอย่างอย่างเช่น กับใบติ้วหรือ C. formosusum ที่ 0 ไมโครกรัม per milliliter นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสี่หลุมจึงเป็นสีซ้ำของ C. formosarum ที่0ไมโครกรัม per มิลลิลิตรอย่างนี้แหละค่ะ ถึงเรียกว่าเป็น quadruplicate นะคะ เรามาดูถัดมานะคะ ในเมื่ออาจารย์ต้องการทำที่ 150 ไมโครกรัม per มิลลิลิตรของ C. formosarum ถ้าเป็น quadruplicate ก็ต้องทำสี่หลุมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ทำสี่หลุมเนี้ยกับตัวอย่างอื่นๆนะคะ จนครบตัวอย่างที่เราต้องการทำการทดลองใน viability ที่เราออกแบบเอาไว้ นะคะ ถัดจากนี้แล้วเราจะเห็นได้ว่าสี่หลุมที่เราทำเราจะได้การเก็บเซลล์ออกมาเป็นสี่หลอด นะคะ ซึ่งสี่หลอดนี้ เป็นสี่ซ้ำ นะคะ ซึ่งเราไปทำ assay ดังนั้นสรุปออกมาว่าหนึ่งตัวอย่าง มี quadruplicate ก็คือมีผลที่เป็นสี่หลอดของการทดลองที่เป็นอิสระจากกันนะคะ เราไปทำการทดลองต่อนั่นเองค่ะ เนาะตามอาจารย์ทันใช่ไหมคะ ถัดมา พออาจารย์ขออธิบายคำว่า Three Independent Experiment นะคะว่าอ่ะเราเข้าใจ quadruplicate แล้ว แล้วมันมาเป็น three independent experiment ได้ยังไง ก็คือชุดแรกของการทดลองใช่ไหมคะ ก็เปรียบเสมือนการทำครั้งแรกทำเสร็จแปลผลออกมา แล้วเราก็ทำซ้ำเหมือนเดิมทุกอย่างกับครั้งแรกนะคะ ในวันถัดมานะคะ ก็จะตัวอย่างที่เรามีพอเราทำครั้งที่สองจาก n เท่ากับ 4 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ละ n เท่ากับ 8 ละ ใช่ไหมคะ พอเราทำครั้งที่ 3 หรือเราเรียกว่า three independent experiment เราก็ได้ n เป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น4คูณ3ละเป็น 12 sample ทั้งหมดนะคะ แล้ว 12 sample ของค่าที่เรามาวัดการทดลองนี่แหละ ถึงนำไปแปลผลนะคะ แล้วก็จะได้ค่ากราฟออกมาตามที่อาจารย์อธิบายไว้เริ่มต้น นะคะ เพราะฉะนั้นแท่งกราฟเรากลับมาดูในรูปกราฟเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเห็นว่าแท่งกราฟเนี้ยมาจาก n เท่ากับ 12 นะคะ มี sample ทั้งหมด 12 ตัว นะคะ ในแต่ละชุดการทดลอง ซึ่ง ถ้าเราทำซ้ำนะคะ แล้วผลของการทดลองทั้ง 3 การทดลองเนี่ย มันเป็นไปในทางเดียวกัน Standard deviation ของเราจะเล็กหรือใหญ่คะ เล็กนะคะ ก็เราก็จะเห็น error bar เนี่ยมีขนาดเล็กนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาวิเคราะห์เชิงสถิติต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการทดลองซ้ำแล้วเทคนิคของเรายังไม่ดี หรือมีข้อผิดพลาดเราไม่ได้ควบคุมสภาวะการทดลอง ในแต่ละ independent experiment ให้เท่ากัน มันก็จะฟ้องด้วยค่า error bar ของเราหรือ standard deviation ก็จะมีค่าสูงนะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมาวิเคราะห์เชิงสถิติได้เอง เพราะฉะนั้นจึงมีที่มาไงคะว่า replication นะคะที่ดี เทคนิคที่ดีนำไปสู่ reproducibility ของผลการทดลอง อันนี้หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะคะสำหรับคำว่า replication แล้วก็ reproducibility สิ่งที่นักเรียนหรือว่านิสิตห้ามทำนะคะ ก็คือ pseudo replication นะคะอาจารย์ยกตัวอย่าง 4 หรือว่า 4 pseudo replicate ให้ดูจากการทดลองนี้ ทำยังไง อันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ แต่มีคนเคยทำอย่างนี้ละกัน แล้วนิสิตไม่ควรทำเพราะว่ามันไม่มีความหมายในเชิงของสถิติ เริ่มต้นยังไงคะมี HaCaT มาเหมือนการเลี้ยง HaCaT ไว้ใน flask นะคะ ตามหลักการของ Animal Tissue Culture หลังจากนั้นแล้วมา treat แต่ treat แค่หลุมเดียวของการทดลอง นะคะ หลังจากนั้นหลุมเดียวของการทดลองเนี่ย เราเก็บได้แค่1หลอด แต่เอา1หลอดนั้น มาขยายให้กลายเป็น4หลอดเอง มาจาก1หลุมนะคะของเซลล์ แต่มาขยายให้เป็น4หลอด เพราะฉะนั้นเราได้สีซ้ำที่เป็นสีซ้ำที่ไม่จริง เราถึงเรียกว่าเป็น pseudo replicate นะคะ แล้วเอา4หลอดเนี้ยไปทำ assay อย่างนี้ค่ะ ผิดไม่ถูกต้อง บางคน ได้ n เท่ากับ 4 แล้ว อยากจะทำเป็น independent experiment เข้าใจผิดเองนะคะ คือขยายไปถึง n เท่ากับ 12 คือเอาแค่หลุมเดียว มาสร้างเป็นหลอดการทดลองเพิ่มถึง 12 หลอด คราวนี้ยิ่งผิดพลาดไปกันใหญ่ ทำอย่างนี้จะไม่สามารถวิเคราะห์เชิงสถิติได้ค่ะ นะคะ อาจารย์เน้นนะคะ ไม่มีความหมายทางสถิติ อย่าทำแบบนี้ คราวนี้นิสิตอาจจะคิดว่าอย่างนี้เราทำการทดลองหนึ่งซ้ำๆทำซ้ำๆเยอะๆเลยดีกว่า จริงๆการทำการทดลองซ้ำเยอะดี แต่ไม่ใช่เยอะจนเกินความจำเป็นนะคะ เพราะว่ามันก็จะเสียทั้งเวลา แล้วก็เสียทั้งสารเคมีมีค่าการสิ้นเปลืองเกิดขึ้นมา การทำการทดลองที่ดีไม่ใช่เน้นเชิงปริมาณแต่เชิงคุณภาพนะคะ การทดลอง 3 independent experiment ที่ดีถือว่าพอเพียงแล้วค่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องทำมากกว่านั้นนะคะ วันนี้เราจะจบเกี่ยวกับเรื่อง replication แล้วก็ reproducibility เพียงเท่านี้ อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เลย ตั้งแต่บทแรกจนมาถึงบทที่ 3 นะคะ ฝึกปฏิบัติให้เป็น good scientific practice วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ